เรวี
Yeah.
โย น่า
ติงแล้วติงแล้วติงแล้ว สิ่งที่รอคอยก็มาแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมา ชิม และดมกลิ่นดูว่าอันไหนอร่อยสุดจ้า
มันซึมเข้าไปในเนื้อเลยอะฉันว่าเนาะ
ใช่ใช่
พอเคี้ยวเข้าไปแล้วมันกลิ่นแบบ มันอยู่ในคอพอเคี้ยวมันเตะจมูกอะ
ไม่หรอมันมีตีนหรอ
กลิ่นมันเตะจมูก
อ๋อ
อ๋อ
สามน้ำ
สามน้ำ
หา
เสียงดังมากแบบเสียงดังฟังชัดแบบโอ้น่าเป็นทหารนะ
ได้ไหม ทำไมอ่ะ
เสียงดังไงมันฟังชัดไง
เอ อ
ว่าแบบ
ว่าแต่
อุ้ยวันนี้แต่งตัวธีมอะไรเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ย
ก็สวยๆไงเพิ่งได้หมวกมาใหม่แม่ซื้อมาฝากจากอเมริกา
แม่ซื้อ
แม่ซื้อ
นี่คือ
แม่มันดา
อ๋อมันดา ก็หนออะไร
วันนี้เราจะทำอะไรกันกินล่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้นะฉันหิวมาก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันอยากกินมาก
อะไร
อะไรอ่ะ
เขาอยากกินอะไรก็บอกมาพูดมาเลยอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะคืออะไรฉัน
อยากกินไก่
สรุปอยากกินไก่
อยากกินไก่ค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างไก่
ฉันมีเมนูแนะนำ คือฉันน่ะเคยเรียนตอนประถม
ประถม
ประถม
โอ้ความจำดีมาก
ใช่ที่โรงเรียนอ่ะเขาสอนฉันไก่หมักนม
ดูดีนะไก่หมักนมดูดีอยู่เพราะฉะนั้นไป เตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่า
อยากกินไก่ไง
โอ้ย
และค่ะนี่ก็คือวัตถุดิบของเรานั่นเองนะคะเรามาดูเมนูหลักของเราเลยวันนี้นะคะก็จะเป็น
ไก่เข้าสิง
ลูกไก่เหรอ
<laughs> อกไก่ค่ะอกไก่นะคะเมนูหลักของเรานะจ๊ะแล้วมาดู
จ้า
วัตถุดิบเพิ่มรสชาติ
ทำให้ไก่ นุ่มนิ่มมากยิ่งขึ้น
อ่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะฝั่งดิฉันนะคะคุณถาปณีคะวันนี้นะคะ <laughs> ก็จะมีเกลือนะคะเบกกิ้งโซดาและ พริกไทยค่ะ
ว้าวว้าวนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้มีรสชาติขึ้นมานิดหนึ่งนะคะแล้วเอามาดูฝั่งนี้สิคะ
จ้ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนมอะไรบ้าง
แก้วแรกเลยก็จะเป็นนมจืดค่ะ แก้วที่สองนมเปรี้ยว แก้วที่สามช็อกโกแลต และแก้วที่สี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะหรือนมสตรอเบอรี่เรานี้เองค่ะ
โอ้ยแล้วทำไมต้องเอามาทั้งสี่นมล่ะ
ที่เตรียมมาเนี่ยเพราะว่าปกติมันมีแบบแค่หมักไอเนี่ยนมจืดอย่างเดียวอะที่เคยเห็นที่เคยทานมาแต่วันนี้รู้สึกว่าเอ้ย
คือ อ่ะ
ถ้าเราเอามานมเปรี้ยวเนี่ย
ฮะ
ช็อกโกแลตเนี่ย
ฮะ
สตรอเบอรี่เนี่ยอยากรู้ว่ามันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ฮะ
ก็เลยเตรียมมาทั้ง4อย่างนี้แหละถ้าพร้อมแล้ว
เธอ ไปเอาถ้วยมา
เธอทำอะไร
เราต้องมีการหมักก่อน
โอ้มากุย
หมักกุย ตาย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 นี่เธอดูไก่ด้วยที่เอาถ้วยมาน่ะมันลงดีมันลง
ลงดินลงไปทำไมล่ะที่ดิน
มันใส่ไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวฉันว่าถ้าเธอเอาถ้วยมาขนาดนี้เนี่ย
อ่ะฮะ
หยิบไก่แล้วใส่ในแก้วเลยดีกว่ามันน่าจะง่ายกว่าไม่คิดถึงอะไรเลยบ้าบอ
เออ
ก่อนที่เราจะมา ใส่ถุงมือก็ดีกว่า
แล้วฉันเตรียมมาแล้วเหม่อถุงมือ
เหม่อไม่รู้เหม่ออะไร อ่ะไอ้นี้มันจะได้สะอาดช่วยกัน
ลำบากไปอีก อยากจะมาตายหลายวันหลายสัปดาห์หลายเดือนเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีถ้วยทั้ง4ใบแล้วนะคะ
นี้4ถ้วยแล้วนะคะต่อไป
เอาไก่มาเลยจ้ะเอาไก่เอาเฉพาะอกนะ อกไก่นะคะ
ก็คือใส่ไปในถ้วยเลยใช่ไหม
ใส่ไปเลย เธอบอกให้ฉันทำเลยก่อน
อ๋อเหรอไก่นี้ต้องล้างให้สะอาดนะคะ
ค่ะเราใส่ไก่ไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะทั้ง4ภาชนะนะคะหลังจากนั้นนะคะ
เราก็จะมาปรุง
ด้วยเกลือนะคะใส่เกลือเอาให้มันเข้ากันนะคะ
แล้วคลุกได้เลยไหมคะคลุกได้เลยไหม
ได้เลยนะคะคลุกเคล้านะคะ ต่อไปเราจะใส่
พริกไทย
เย้ไม่พูดไงฉันก็ยืนนิ่งก็ใส่พริกไทยลงไปเอาโรย พอหลังจากที่เราใส่พริกไทยใส่เกลือลงไปแล้วเนาะ
จ้ะแล้วใส่อะไรต่อ
ที่ขาดไม่ได้นะคะเบกกิ้งโซดาเพื่อจะทำให้เนื้อไก่นุ่มขึ้นนะคะนุ่มขึ้นแต่ย้ำนะคะขอเตือนไว้ก่อนเบกกิ้งโซดาใส่นิดเดียวนะคะถ้าใส่เยอะนะคะลิ้นจะไม่มีรสชาติเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ของเธอเอานมอะไร
เธออยากกินนมอะไร
ฉันเป็นคนชอบนมเปรี้ยว
อ่ะนี่นะคะ แก้วแรก ฉันอยากกินกับนมจืด อ่ะ <laughs> แล้วฉันจะเลือกอะไรได้ไหม
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เดี๋ยวเราจะเอานมมาผสมกับไก่ที่เราได้
หมักไว้
แย้ว
สูงๆโชว์กล้องหนู
เอาทิชชู่หน่อย
ต้องเลอะเทอะทุกรอบ
อย่างนี้เธอเอาช้อนตักได้ไหม
ช้อนตักอะไร
นี่ไง มันจะเลอะเธอเชื่อฉันเถอะเธอเชื่อฉันเธอเชื่อ
ฉันไม่เชื่อเธอเชื่อฉันไม่เชื่อรอดูเลยนะคะ
โอ้ยฉันเชื่อ ใส่แล้วนะนมปรุยนมเปรี้ยวกับไก่ที่เราปรุงไว้นี่คือ
นะคืออะไรนะคะ
ที่เหลือเราก็กินได้เนาะ
ช
<laughs> ชนปาร์ตี้นม
น
นี่นะคะเราได้ทั้ง4รสชาติแล้วนะคะรสชาติแรกก็จะเป็นนมจืดนะคะอันที่2ก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะถ้วยที่3เนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ถ้วยที่
อ่าฮะ
ลิ้น
4ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
ค่ะเราจะหมักไว้1 ถึง
2-3 ชั่วโมงค่ะใช่
อ๋อเหรอ
นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะคะเรารอคอยมาตั้ง 2-3 ชั่วโมงนะคะการหมักไก่ของเราวันนี้นะจ๊ะ อ่ะไปเตรียมอุปกรณ์การทำต่อไปเลย <laughs> ดูอะไรมีอะไร
ภูมิใจ
ภูมิใจไงเธอสวยมากอันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำไอ้นั้นนะเรามาเต้นสักนิดนึงดีกว่า
ใช่ไหม เต้นอะไร
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เดี๋ยวเธอลองเต้นดูก่อน
ฉันเป็นนักร้องจ้ะ
นี่เป็นนักร้องฉันเป็นนักร้องเธอเต้นคนเดียว
เต้นคนเดียว
แล้วฉันต้องเลือกอะไรอีกเหรอไม่ได้
อ่ะพร้อมไหม
3 4 ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุนสิ
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
ฮะ
หมุน
ได้เอาใหม่เธอร้องใหม่
อ่ะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
โอ๊ยหมุนบ้าบออะไรของฉันหน่อย
เอาเธอลองหมุน
นี่ไง
ก่อนอื่นนะคะเราก็เตรียมนะคะหม้อนะคะ ทอดไร้น้ำมัน
อยากเป็นตากล้อง
ต่อไปนะคะเราก็เอาแผ่นฟอยล์นะคะ ตัดนะคะแล้วก็ใส่ลงไปใน ตะแกรงข้างในเลย
ทำแบบนี้เหรอคะทำ
ปู แบบนี้นะจ๊ะแล้วบอกเลยว่าถ้าเรามีหม้อแบบนี้นะคะหรือเครื่องทอดแบบนี้นะคะให้ใส่ไปทีละชิ้นนะคะเพราะว่าแต่ละรสชาติเราจะได้แตกต่างกันเนาะค่ะอย่าตกใจนะคะเพราะการที่เราใส่เบกกิ้งโซดาแล้วมันจะใหญ่ขึ้นนะคะ
ใช่เขาเรียกว่าบวมน้ำ
บวมน้ำนะจ๊ะบวมน้ำ
บวมน้ำ เขาเรียกว่าฟูฟองอลอง
ฟู
อลงกา
ไก่บวมนะจ๊ะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำไก่ที่เราหมักเอาไว้นะคะ
อลงกา
จ้ะ
ชิ้นแรกนะคะใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะใส่ไปค่ะ
เออ
ใส่ไป
เอ๊ะใช่เลยเก่า
เล็ก
ต่างมาจากไหน อุ้ย
นะคะอุณหภูมิของเรานะคะอยู่ที่200องศานะคะแล้วก็เราก็จะปรับ ทิ้งไว้นะคะประมาณสัก10 นาทีช่วงแรกแค่10 นาทีก่อนนะคะเพราะเนื่องจากว่าเราก็จะมากลับด้านนะคะอีก1ครั้งนะคะอีก10 นาทีเป็น20 นาทีค่ะ
แล้วค่ะ
ก่อนรอนะคะเราก็มาเล่นเกมกันดีกว่า
เล่นเกมอะไรเอ่ย
เราทายปัญหากันดีกว่าเดี๋ยวฉันให้เธอทายก่อน
อะไรเอ่ยโง่ที่สุด
อ้าว อะไรเอ่ยโง่ที่สุด
เธอไม่ต้องคิดนานหรอก
น้ำค้าง เอ้า ไม่ใช่หรอ
น้ำค้างมันจะโง่ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> แล้วใครโง่ที่สุดฉันยอมแพ้
เธอจะเล่นบ้าบออะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
เล่นอะไรก็ไม่รู้
เธอเล่นให้มันมีสาระหน่อย
ภาษา
เล่นที่แบบว่าสามารถคิดได้
1 บวก 1ได้เท่าไหร่
2
2 บวก 2ได้เท่าไหร่
4
เธอต้องคิดอีกเหรอโอ๊ยตายแล้ว
แบบเนี้ยมันได้พัฒนา EQ และ IQ
เอ้ย
ใช่ไหมสีเหลืองกับสีฟ้าผสมกันได้สีอะไร
สีม่วง
เออ
ถูกเหรอ
สีเขียว
ถูกเหรอ
ไม่รู้นะคะ
ศัพท์ภาษาอังกฤษกันดีกว่า สีเหลือง สีเหลือง
ไม่ได้อะไม่ได้เรียน
เฮ้ยสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต้
ลัด
ได้ไหม
เก่งมากทุเรียนกับใครเหรอมีดอีโต้เนาะ จากการที่เราได้ชันสูตรมาแล้วนะคะ ทั้ง 3 ชิ้นทั้ง 3 ร่างนี้ ก็คือเมื่อกี้เราใช้ไฟไป 200 ใช้เวลาฝั่งละประมาณ 20ไหมเมื่อกี้ หรือว่า 10
ฝั่งละ10
ฝั่งละ 10เนี่ยทีนี้มันแบบมันไหม้จนเกินไปแล้วสีมันไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวยไม่ได้น่ากิน
เราก็เลยลองเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็น
160 องศาค่ะ แล้วก็เราจะเป็น 15 นาทีคือเพิ่มเวลาเป็น 15 นาทีเพราะเนื่องจากว่าเราลดน้อยลง
คือทั้งหมด 15 นาทีหรือว่าฝั่งละ 15 นาที
ฝั่งละ 15 นาทีค่ะ เป็นทั้งหมด 30 นาที
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนจะน่าจะสวยนะทว่า
15 minutes later.
แหมแค่ดัง
แหมมันนิดเดียวเอง โอ้โห เกินจริงเอาเปิดสิ
เปิดเลย
ลาตาขึ้นมาเนอะไหนดูสิสวยไหมเธอ
โอ้เข้าไปเลย
ค่ะนี่นะคะก็ 15 นาทีครั้งแรกนะ เดี๋ยวต่อไปเราต้องมีการกลับด้าน อีก 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะกลายเป็น 30 นาทีนะคะ
อุ้ยเธอมันรอนานนะฉันว่าต้อง15 นาที
ทำไมต้องกระตุก
หาอะไรทำก่อนไหมช่วงนี้
เอาโอเค งั้นเรามาหาอะไรทำเล่น ๆ ก่อน ไม่ได้เล่นละจริงจังเลยเรามาจัดจานจัดจาน
อ๋อไอที่เสร็จไปแล้วก็
ใช่
จัดไปก่อนดีกว่า
จัดสักนิดให้เพื่อความสวยงาม
โอเคโอเคฉันได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่
ตายแล้ว
สวยไหม
เธอเอามีส
ใบตองหลังบ้านเหรอ
ใช่สวนยายชี
เหมือนเนื้อเธอเลยมันแน่น
แน่นมากหอมเนอะ
แต่ฉันเหม็นอะเหม็นรักแร้
ก็ไปยืนไกลๆเลยไป
ชิ้นเล็กนะ
พอแล้วเนี่ย นมจืดเนี่ยจ้านมจืดจ้าละแลผิวขาวผิว
เออ
ผิว
มะเขือเทศไก่ชนด้วยสิ
ทำไมเหนียวอ่ะเฮ้ยเราเล่นไม่รู้เลย
ไม่ฉันหิวแล้ว อยากชิมแล้วว่า
อดใจรออีกเมนูหนึ่งก่อน
ใกล้นะเธอดูสิ
ใกล้แล้วแหละ
ใกล้แล้วแหละ
ใกล้ไหม
โอเคนะคะเราก็รอ
สักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ว่างๆมาหั่นนิ้วเล่นก่อน
แล้วเมื่อกี้เธอไปไหนมา
ฮะ
เห็นออกไปหน้าบ้าน
เขาก็มาส่งของไง
สั่งอะไรสั่งอะไรมาอีกสั่งอะไรมาอีก
สั่งของมากิน กินก็ต้องกินกับนี้ไงก็สั่งข้าวมาคือที่บ้านไม่ได้หุงข้าว
เอาจริงปะ
ใช่
ข้าวไรเบอรี่หรือเปล่า
เรเบอรี่
Yeah
น่า
ติงแล้วติงแล้วติงแล้วสิ่งที่รอคอยก็มาแล้ว
นี่นะคะก็เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ นะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะหั่น
หอมเนาะหอมมากเลยเนาะ
นึกว่าอะไร
ตั้งหนึ่งสอง อย่าเรียกอย่าเคี่ยวกินก่อนนี่นะคะทั้ง 4 เมนู
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ4เมนูอันนี้นะคะจะมาทวนรสชาตินะคะ หรืออีกนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยนะคะเป็นนม
จืดนะคะ
ต่อไปค่ะรส นมเปรี้ยวนะคะ อันต่อไป
รสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่
นี่นะคะทั้ง4รสชาตินะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ชิมและดมกลิ่นดูว่าอันไหนอร่อยสุดจ้า
แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะคะ
นะจ๊ะก็ได้มาแล้วนะคะทั้ง4เมนู
ถูกต้องค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจัดจานสวยงาม
อยากกินแล้วว่า
โอเคเดี๋ยวเราก็มาชิม
แล้วก็ได้รีวิวกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่ะให้เธอเดี๋ยวฉันลงไปเอาใต้ถุน
มาเดี๋ยวชิมพร้อมกัน 1 2 3เชี่ย
อันแรกนี่ก็คือหมักจากนมจืดนะคะรสชาติก็ปกติเหมือนที่เราเคยกินกัน
ปกติทั่วไปค่ะ
ปกติเป็นกลิ่น รสไก่ทั่วไป
โอเคให้คะแนนเท่าไหร่ถ้าจะให้
เดี๋ยวค่อยให้
ทีเดียวดีกว่า
โอเค
เชียร์
อันนี้ก็คือหมักด้วยนมเปรี้ยว ทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ย
มันจะหวานหวานเนาะมันจะออกหวานหวานแล้วก็หอมละมุนนี่เคี้ยวไปละมุนลิ้นอ่ะนี่ไม่รู้ว่าเคี้ยวเนื้อไก่หรือว่าเคี้ยวลิ้นไปเพราะว่านิ่มมากจริง
มันหอมกลิ่นของนมเปรี้ยวเลยเนาะ
ใช่ ชิ้นนู้นเลยไม่ต้องตัดอยู่ แคนตายโห เชียร์
ช็อกโกแลต นี่รสช็อกโกแลตนะนี่
มีกลิ่น ของช็อกโกแลตเลยมันซึมเข้าไปในเนื้อเลยอะฉันว่า
ใช่
พอเคี้ยวเข้าไปแล้วมันกลิ่นแบบ มันอยู่ในคอพอเคี้ยวมันเตะจมูกอ่ะ
ไม่หรอมันมีตีน
กลิ่นมันเตะจมูก
เชียร์
กลิ่นดีมากสตรอเบอรี่คือแค่ดมเนี่ยยังไม่ได้เคี้ยวนะก็คือแบบกลิ่นสตรอเบอรี่จะออกมาเลยนะคะ
เรามาให้คะแนนกันดีกว่าอันแรกเลยรสชาติของนมจืดให้คะแนนเท่าไหร่
ให้8ค่ะ
ให้7
ให้7เหมือนกันนะคะเพราะว่ารสชาติก็ปกติอ่ะปกติไปง่ายๆอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นนมเปรี้ยว
10
10
ก็10ค่ะดิฉันก็ให้10นะคะเพราะเนื่องจากว่ารสชาติของนมเปรี้ยวมัน
หวานแทรกซึมไปข้าง
ใช่ก็คือดมกลิ่นก็คือรู้เลยว่านมเปรี้ยวนะ
ต่อไป
ช็อกโกแลต เป็นไงบ้าง
ให้8เฉย
ๆให้9
ของดิฉันก็ให้8เหมือนกันยังไม่ต่างกันมากกับนมจืด
แต่ก็คือมันมีรสชาติช็อกโกแลตนำมานิดนึง
แค่นั้นเอง
แล้วก็สตรอเบอรี่
บอกเลยว่าวันนี้นะคะที่ชนะไปนะคะก็เป็นนมเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครอยากจะทำกินที่บ้านนะคะบอกเลยว่าเมนูแบบนี้ทำง่ายๆนะคะกินที่บ้านได้ค่ะ
เอานมที่บ้านอะนมของลูกนมของย่าคนเฒ่าคนแก่เอามาหมักเถอะแล้วค่อยเอาไปให้แกกินต่อได้ไหมแบบนั้น
เหมือนเป๊กข้าวหมากเลยนะทีนี้ โอเค
ใครนะคะที่อยากจะให้เราทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามพวกเราได้ที่ทางช่องทางไหนคะ
ก็จะเป็น Facebook IG TikTok YouTube ค่ะ
ค่ะและอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และครั้งหน้านะคะพวกเราจะมาทำเมนูอะไร ที่มันน่ารับทานแบบนี้อีกต้องอุบซิ นะคะต้องคอยติดตามนะคะว่าครั้งหน้าเราจะมาทำอะไรกัน
ใช่แล้วค่ะและสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ แต่ก็อร่อย